ตำนานอักขระศักดิ์สิทธิ์จารตะกั่วม้วนเป็นตะกรุด หลวงพ่อตัดปะวะโรแห่งวัดชายนา หลวงพ่อตัดเกิดปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ ที่บ้านเขากระจิว อำเภอท่ายาง เมื่ออายุครบ ยี่สิบเอ็ด ปี ได้อุปสมบทณวัดเขาวัง โดยมีหลวงพ่อเล็กเป็นพระอุปัชฌาย์ ท่านศึกษาวิชาอาคมกับครูบาอาจารย์ทั่วเพชรบุรี ตะกรุดจากหลวงพ่อทอง วัดเขากระจิว ปลัดจากหลวงพ่อชุ่ม และยันจากหลวงพ่อทองสุข หลวงพ่อตัด ท่านพูดไม่ค่อยหวาน ปากร้าย แต่ใจเมตตา แม้พูดขวานผ่าซาก แต่ใครได้อยู่ใกล้ จะรู้ว่าท่านให้มากกว่าที่พูด และขลังยิ่งกว่าที่ใครเล่า วัตถุมงคลของท่านไม่ใช่แค่ของขลัง แต่มันคือชีวิตรอดของใครหลายคน ประสบการณ์จริงทั่วประเทศ ดังไกลถึงต่างแดน ขึ้นชื่อเรื่อง แคล้วคลาด เมตตามหานิยมว่ากันว่า ลายมือท่านศักดิ์สิทธิ์ เขียนใส่อะไรก็ขลังจนขนลุก แม้แต่พระอาจารย์อิฐ วัดจุฬามณียังเคยมาขอตะกรุด ลูกศิษย์นำไปลองยิงแต่ปืนกลับไม่ลั่น ศรัทธาจึงไม่ใช่แค่เรื่องเล่า หลวงพ่อตัด มรณภาพในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง แต่วัตถุมงคลของท่านยังคงเล่าตำนาน เรื่องราวของท่านยังถูกเล่าขานจนถึงวันนี้ ถ้าชอบเรื่องเล่าแบบนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ อยากให้เล่าเรื่องไหน คอมเมนต์ไว้ได้เลย